สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้องเพลงกล่อมนอนนะครับ各位大家晚上好，欢迎大家到睡前圣歌。神父睡前唱歌给大家听。今天是准备明天纯旧主日，所以神父有准备一首泰文的纯旧纯旧者的歌。另外一首歌就是我们还是圣母月，是吗？所以我们还啊、要唱圣母歌。欢迎各位，有谁来了吗？神父听声音怎么样？โอเคซื่อเว่来了สวัสดีสี่ท่านนะครับนิรมนสารขัดสวัสดีครับโอเควันนี้พรุ่งนี้เราจะเป็นวันอาทิตย์ผู้แพร่ธรรมใช่ไหมอาทิตย์วันให้อ่าโอ้เพื่อนเปิ้ลมาแล้วสวัสดีครับฟ้าสวยน้ำใสพรุ่งนี้จะเป็นวันแพร่ธรรมอาทิตย์แพร่ธรรมสากลเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยเตรียมหนึ่งบทเพลงที่เกี่ยวกับผู้แพร่ธรรมมาให้นะครับโอเคเป็นบทเพลงที่แต่งโดยคุณพ่อพัสโอเคเป็นบทเพลงภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนจะเป็นบทเพลงแม่พระนะครับเพราะเรายังอยู่ในเดือนแม่พระใช่ไหมครับซิสเตอร์ยูเฟเซียสวัสดีครับโอเคเป็นกำลังใจให้กับผู้แพร่ธรรมทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อซิสเตอร์บรรดานักบวชชายหญิงหรือว่าแม้แต่ครูคำสอนคริสตชนฆราวาสแพร่ธรรมทุกท่านเลยนะครับโอเคเราจะมารับฟังเพลงแรกกันก่อนผู้แพร่ธรรมนะครับใครร้องได้ช่วยกันร้องซิสเตอร์ยูเฟสต้องเรียกพ่อแอดมาดูด้วยนะครับเพลงนี้แต่งโดยคุณพ่ออนุสรณ์สวัสดีครับจากนครพนมจากฟาติมาสวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับจากพระมารดาไป One คำว่าเยซูผู้เป็นแรงบันดาลใจ เรียกข้าไปให้ก้าวตามพระองค์ อีกทรงประคับประคองชีวิตข้า ให้มุ่งรักษาความตั้งใจไว้ มีพระองค์เป็นผู้นำหนทาง เป็นพลังให้ก้าวเดินมุ่งไป จวบจนวันนี้เดินมาไกลเท่าไร ในหัวใจยังคงเดิม ลอยเท้าผู้แผ่ธรรม ช่างงดงามจริงหนอ เดินตามพระเจ้า มุ่งมั่นจะสานต่อ ภารกิจแห่งรักและภักดี นำพระวาจาประกาศสอน นำพระพรไปทุกที่ มอบความรักประจักษ์จากชีวิต นี่คือผู้แพ้ธรรม ท่อนลับ รอยเท้าผู้แพ้ธรรม ช่างงดงามจริงหนอ เดินตามพระเจ้า มุ่งมั่นจะสานต่อ ภารกิจแห่งรักและภักดี นำข่าวดีสู่ทุกคน โอ้พอแอดแต่งซะสูงเลย ไปยังไงเนี่ย โซโล่หน่อย one two three ไป รอยเท้าผู้แพ้ธรรม ช่างงดงามจริงหนอ สูงมากเลย เดินตามพระอาจารย์มุ่งมั่นจะสานต่อ ภารกิจแห่งรักและภักดี จบดีกว่า นำข่าวดีสู่ทุกคน โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้เข้ามาเจอกันบทเพลงแรกเปิดแบบร็อกเลยใช่ไหม ไหนมีใครเข้ามาทักทายกันบ้างดูหน่อยนะครับ โอเคเอา手机来了晚上好冰冰สวัสดีครับผม วันนี้มาแนวร็อกใช่ เพราะว่าไม่มีกุญแจมาแนวร็อกไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนโอเคพอปิดเอฟเฟกต์ก่อน โอเค แล้วก็อ๋อมาม่าสวัสดีครับมาม่ามาแล้วคุณปิ๊งปิ๊งบอก F ไม่พ่อจัดไปมารับเองที่ไต้หวันนะครับ โอเค แล้วก็ชายปลูกดอกไม้ชายปลูกดอกไม้ที่แสนอะไรนะชายปลูกดอกไม้ที่แสนสุขสันต์สวัสดีครับผม พี่โมสวัสดีครับ你好พี่โมใจเหวินเจหวันช่าง好 Sister ยูเอสเอพแอดอยู่สามพันออกประชุมซีนอตโอเค ตามไม่ได้ พี่วันสวัสดีครับจาก เอฟ ซี ดอนเมือง โอเค คุณปิ๊กบอกสูงอีกใช่ เพลงเมื่อกี้สูงอะจบดีกว่าใช่ โอเค บทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงแม่พระนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในเดือนแม่พระใช่ไหมวันนั้นพอเตรียมหนึ่งบทเพลงจีนเป็นเพลงแม่พระภาษาจีน พอเชื่อว่าฟังเพลงนี้แล้วพี่น้องสบุรุษชาวไทยต้องร้องได้ โอ้ น้องแก๊ปสวัสดีครับ น้องแก๊ปมาแล้วค่ะ โอเค บทเพลงนี้ลองฟังภาษาจีน ว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันคือเพลงอะไรนะครับ ใครร้องได้ช่วยเขียนเนื้อตามมาเลยนะครับ แปลเป็นไทยมาเลย โอ้ น้องอิดสวัสดีครับหนีเห่าป้าป้าโอเค โอเค ใช่ เรียกป้าปานี่แบบว่าเป็นพ่อแบบมีลูกกันนะ ใช่ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อจะร้องบทเพลงแม่พระเพลงนี้นะครับ แล้วพี่น้องลองฟังดูว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะแปลว่าอะไร ใครแปลได้ช่วยพิมพ์เนื้อเข้ามาหน่อย โอเค神父要唱这首歌，啊、呃，是中文的圣母歌。如果大家知道泰文怎么翻译，就帮神父留言一下，OK？泰国人学中文，中呃台湾人学泰文，越南各位越南朋友xin chào。OK，试试看，听听看这首歌，ลองรับฟังนะครับ อินโทรมาก็รู้เลยใช่ไหม什么歌？
พร้อม ภาษาจีนก็ 圣母受十念主，白衣书心经，十八贤路德真圣女蒙恕恩，万福万福万福玛利亚，万福万福万福玛利亚。โอ้พี่น้องชาวไทยสมมติน้องอิดกับน้องแก๊ปบอกว่าเพลงไทยคือบุรเทวา คุณครูปิงปิงด้วยไทยถูกนะเนี่ย โอเค เราฟังกันต่อภาษาจีนเวอร์ชันจีน 圣女是儿乐，至天堂见谢，世人无人愿罪，是太无典谢。万福万福万福玛利亚，万福万福万福玛利亚。สลับไทยบ้าง 我们混泰文，พร้อม准备 one two นักบุญและเทวาชวนกันมาขับดนตรีสรรเสริญแม่มารี ราชินีแห่งวิญญาณ อาเว อาเว อาเวมาริยา อาเว อาเว อาเวมาริยา 中文。为尊人受主命，群众归寂静，西道邪不熟悉，月乐无主席。万福万福万福玛利亚，万ฟู วันฟู วันฟูมาเรีย เมื่อครั้งโบราณกาลพรหมชื่อสารคานดนตรี ดาดาจาดาจาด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 า อาเว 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 มาเรีย อาเว อาเว อาเวมาเรีย โซโล่ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับใช่น้องเอ็นเมื่อกี้พ่อลืมเนื้อต้องดำน้ำบุ๋ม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 เลย <laughs> โอเคลืมเนื้อไทยเลยไม่ได้เปิดเนื้อคุณมุกดาห้วยสิริสวัสดีครับคุณครูปิ๊กปิ๊กบอกว่าอะไรนะพ่อดาดามาแล้วดาดาคืออะไรเดี๋ยวก่อนอ๋อดาดาคือดำน้ำใช่ไหมโอเคนี่ละมวลสารคาดบอกว่าอาเวมาเรียใช่ท่อนรับท่อนรับเพลงเนี้ยภาษาไทยเราร้องว่าอาเว อาเว อาเวมาเรียใช่ไหมครับภาษาละตินใช่ไหมอาเวมาเรียก็คือวันทามารีภาษาจีนเขาแปลว่าว่านฝูว่านแปลว่าหมื่นฝูแปลว่าความโชคดีก็คือความโชคดีที่เป็นหมื่นเลยใช่ไหมว่านฝูมาเรียวันทามารีโอเคสรรเสริญแม่มารีใช่ใดๆไม่คือดีใช่ไหมชมแต่ไม่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเคว่าว่าพิทักษ์อภิญญาสวัสดีครับผมมาฟังเพลงด้วยกันโอเค วันนี้พ่อเตรียมมาสองเพลงจบแล้วนะครับ มีใครอยากจะขอเพลงอะไรหรือเปล่าวันนี้มีวันเกิดใครหรือเปล่าพรุ่งนี้วันเกิดหลานพ่อ <laughs> โอเควันนี้พรุ่งนี้เราจะเอ่อเป็นวันแพร่ธรรมสากลแล้วก็วาติกันก็เชิญชวนให้เราได้ทำบุญเพื่องานแพร่ธรรมบางคนไปเป็นพระสงฆ์ไปเป็นซิสเตอร์ถวายชีวิตไปทำงานแพร่ธรรมใช่ไหมครับประกาศความรักของพระเจ้าบางคนก็เป็นครูคำสอนบางคนก็เป็นฆราวาสออกไปแพร่ธรรมทำงานแพร่ธรรมก็เรามีบทบาทที่แตกต่างกันไปแต่ว่าถ้าใครที่อาจจะ ไม่สามารถออกไปแพร่ธรรมทางตรงก็สามารถที่จะทำบุญแล้วก็อาจจะช่วยเป็นปัจจัยนะครับพรุ่งนี้ตามวัดเนี่ยทั่วทั้งโลกเลยก็จะมีจะมีการรวบรวมเงินทำบุญเนี่ยส่งไปให้กับ กระทรวงแห่งการประกาศพระวรสารประกาศข่าวดีที่วาติกันเพื่อจะนำเงินเนี่ยไปแจกจ่ายช่วยให้กับพระศาสนาที่จำเป็นที่ยากจนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นใครที่พอจะมีกำลังช่วยงานแพร่ธรรมทางอ้อมแบบนี้ได้เนี่ยก็ก็ก็ช่วยกันนะครับ โอเคอ๋อคุณครูปิ๊งปิ๊งบอกว่าขอเพลงใครรักเราเท่าแม่แม่ รักลูกยิ่งสิ่งใดใช่ไหม เดี๋ยวก่อนโอ้ โอ้โอ้แป๊บหนึ่งนะขอแอบข้ามข้อด้วยครับแกบอกว่าแล้วพ่อแอบข้ามข้อใช่ <laughs> ข้อหนึ่งเราไปข้อสามเลยใช่ไหมตอนหลังต้องพิมพ์ช่วยพ่อพิมพ์เนื้อมาหน่อยนะอ๋อน้องดาก้อนบอกว่าอยากฟังอะไรนะอาเวเพราะมากอีกรอบวะอาเวโอ้เดี๋ยวก่อน อาเว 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 มาริยา อาเว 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 มาริยา โอเคไหมน้องดากอนแบบนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับปุ๊กมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวปุ๊บปั๊บอะไรนะมาฟังด้วยหรือเปล่าหาพาลูกมาฟังด้วย เดี๋ยวพ่อหาเพลงแม่รักลูกใครรักเท่าแม่ก่อน แม่ รักเพลงนี้แบบไม่ได้ร้องนานมาก หรือว่าใครช่วยพ่อหาหาหน่อยได้ไหม ใครใครพ่อใครใครช่วยพ่อน้องปิงปิงหาแล้วก็แปะมาให้พ่อในในคอมเมนต์หน่อยได้ไหมวัดเพลงแม่ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเตรียมมาเดือนหน้าเรายังเป็นเพลงยังเป็นเดือนแม่พระใช่ไหมครับเดี๋ยวเสาร์หน้าพ่อจะจัดให้นะครูปิงปิงโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ พ่อขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก็เชิญชวนพี่น้องถ้าไปวัดได้ก็ไปร่วมมิสซาที่วัดถ้าใครไปไม่ได้ก็ร่วมในออนไลน์นะครับแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับพ่ออยู่นี่ก็จะสวดให้ทุกคนด้วย我们今天到这里，这两首歌结束了。明天不要忘记去教堂，如果可以去教堂就去教堂，如果不方便，这样我们就看线上直播好了。好，那最后神父要给大家降福哦。哦，คุณครูปิงปิงหามาแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค มีเป็นเป็นเนื้อไหมเป็นคอร์ดเป็นเป็นโน้ตอย่างนี้ มีแบบหนึ่งนะ อืมจีดีจี โอเคงั้นเราส่งท้ายเพลง ใครรักเท่าแม่ เป็นเพลงเป็นเพลงส่งท้ายด้วยกันนะครับเพลงแม่พระ ใครรักเท่าแม่ พรุ่งนี้ อ่า โอ้โอ้ ได้เดี๋ยวพ่อจัดให้พ่อกำลังหาหาคอร์ดกับเนื้อก่อนตอนนี้พ่อกำลังมี โครงการเดือนละครั้งจะไป จะมีเชิญคุณพ่อเป็นเป็นแขกมาร้องในรายการด้วยนะครับ เดี๋ยวศุกร์จะจะเป็นวันศุกร์เดี๋ยวใครว่างเชิญรับชมด้วยกันนะครับอ๋อเป็นวันเสาร์ที่เสาร์หน้า อ๋อใครรักเท่าแม่ โอเคเจอแล้ว โอ้โอ้เปิดผิด โอเค จัดไปครับเพลงสุดท้ายส่งท้าย最后这首歌有有有我们粉丝点歌也是圣母歌泰泰版的 OK 听听看怎么样แม่ รักลูกยิ่งสิ่งใด ลูกวอนขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา ชีวิตแม่พลีได้ทุกเวลา ใครเรานา รักเราเท่าแม่รักเอ่ย โอ้แม่ มารียอสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเหล่าพวกลูกที่อ่อนแอ แม่มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอ้พระแม่คอยช่วยเรา โอ้แม่ มารีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเถิดเชิญพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนาในวันนี้เอ่ย แม่ขอให้ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู้มัน อย่าหนีจงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกัน บาปมันจะพ่ายแพ้เออโจโจ้หน่อยไหมเปลี่ยนจังหวะหน่อยไหมโจโจ้ โอเค เตรียม แม่รักลูกยิ่งสิ่งใด ลูกวอนขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา ชีวิตแม่พลีได้ทุกเวลา ใครเล่านารักเราเท่าแม่รักเออ โอแม่มาลียอสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเราพวกลูกที่อ่อนแอสวัสดีครับพระเซฟมีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอพระแม่คอยช่วยเรา โอแม่มาลีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเธอเธอพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนาในวันนี้เออ แม่ขอ ให้ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู้มัน อย่า หนี จงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกันบาปมันจะพ่ายแพ้ เออ สวัสดีครับมอแลนแกมหัวเราะเลยใช่ไหมเหมียวกินแล้วติดเวอร์ชันนี้พอดีขอบคุณครับเจ้าติลงเพื่อนเซฟสบายดีครับเหงานิดหน่อยเลยต้องมาออกไลฟ์เลยนะเนี่ย <laughs> โอเคโยกตามนะคุณปิงปิงจัดให้แล้วนะครับโอเคงั้นวันนี้พ่ออวยพรพี่น้องนะครับทุกคน神父最后祝福大家睡觉啊睡好梦愿主与你们同在พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ อาเมนราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับตาเจียหวานอานเทียนจูเป่าโยขอพระเจ้าอวยพรครับผม